กินยังบ่ลง
อิ่มมาแต่พุ่นแล้วอิ่มมาแต่พุ่นอ่ะคุ้มคักแล้วพันสองอ่ะโอ้สุดจังซี่เลย
เซตพันสองได้ในรูปเลย
ได้ทุกอย่าง
ในรูปที่น้องอ๋อยลง
แต่จาน
มี หกอย่าง
แต่จานนั่นก็โอ้ย
แต่ย้ำเพิ่นก็คุ้มแล้วจานบักใหญ่
ตั้งแต่จานใหญ่ๆเนี่ยจานซ้ำเพีย
ย้ำก็โอเคแล้วแต่ว่าก็
จานเต็ม กินบ่เบิดจักจางเลย
คัน สี่คนยังกินบ่เบิดเลยพี่แอนเฮาฮอ
เอาห่อๆหยังมา ห่อๆเดี๋ยวเอาออกให้ไอ้โต้งไปเด้อต้มกระดูกหมูกับ
เฮาฮอต้ม ต้มกระดูกหมู
กับกับหยัง
ย่างเดียวเฮาฮอย่างเดียว
อย่างเดียวจีเออ
ห่วง
ตัวใดพูดน่ะ ขอบคุณค่ะ อีหยัง
<laughs>
สวัสดีค่ะ
โอ้ยก็ไปตัด
ว่าเป็นหยังดอก
ให้ ไปตัดเออ
อะไร
ใครสั่ง
ใครสั่ง
พี่อะโอเค
เออโอเคอ่ะ อีหยังเนี่ย อ๋อผัดผัดอ่ะก็กินได้กินได้กินน้ำกันนะ
ผัดกะหล่ำ กะหล่ำหรือผัก
อ่ะยื้อเอาลูกยื้อเอา ยื้อเอาผัดผักขัดกินกิน อืม
เอาไปเลยจาน
กินเลย เดี๋ยวไปนอนหิวข้าวเด้ กะหล่ำปีผัดอ๋อจืดจืด พ่อเอิญเขาขวัญนะมันบอกมันว่าเข่าโออาสันว่า
โอ้ย
ว่าแม่นบอกน้องออย
โอบังคับ
ให้ออยเอิญ ว่าแสมันมากินพร้อมหน้าพร้อมตากัน
มาแม่เล่นว่าละน้ำอ่ะ
เอาละ
แม่
ท้ายหลายไปตัดต่อแล้วหลาย
อ่ะโอเคแม่ให้หน่อยนะ
ว้าวไปเลย เออเออเออต้องมึงอยากหยังมึงสั่งเลยสั่งเลยคู่แอนก็สั่งเลยเด้ออยากหยังสั่งเลย
เฮ็ดเพื่อรายได้
น้องออยบอกไอ้โต้งอยากหยังสั่งเลยเออ
สั่งเลยเต็มที่เลยสั่งจ้าสั่งเพราะว่าเจ้าเลี้ยงอะล่ะ
<laughs>
สั่งเลยสั่งเลย
พี่น้องคุยกัน <laughs> มาในสูตรนี้เลยมาชายหาดก็ได้
บ่แล้วมันก็เป็นช่วงที่ว่าคันน้องอ๋อยบ่ลงคลิปแบบสองสามมื้อบ่กล้าลงคลิปตลกน่ะ ที่ว่ามันทหารนะใครสิไปลงเนาะ
เฉพาะคนรวย
อาหารกะวางใหญ่ครับ
<laughs> บ่เห็นบ่เห็น
กินมันก็ถือหอมนะ
แม่นหยังเนี่ยลูกแม่นหยังแม่นหยัง
ไข่ตุ๋นเด้งๆเลยค่ะ
อีหยังอ๋อไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นทะเลติ
ไข่ตุ๋นทะเลค่ะ ไข่ตุ๋นรวม
เอออาน่ากินบ่จ้ะเอ้ย <laughs>
ไข่ตุ๋นเป็นตากินบ่ค่ะ
เอาก็เป็นตาแซ่บล่ะเนาะเออ <laughs> หากินกินลูกกิน
ฝันก่อนค่ะกินฝัน